สวัสดีค่ะ พี่น้องเนี่ยมีแดดออกมาหน่อยๆ เบิ่งหิมะเนี่ย โปรยปลายนะคะ ย่างเล่นพี่น้อง เบิ่งเบิ่งมันเกาะตามใบไม้แม่งามแฮง คือดอกฝ้ายเนาะเหมือนฝ้าย เหมือนปุยฝ้ายเลย อย่างนี้ <laughs> แก้มข่อยแดงเลย เย็นจ้อยๆนะคะ เย็นจ้อยๆค่ะพี่น้องคะโอ้ยเย็นมือ หิมะโปรยปลายพี่น้อง งามคัก แต่ก็เย็น สวยๆ หนาวๆขาวๆเย็นๆค่ะ โอ้ ถ้ามันบ่เย็น ก็เป็นตะเล่นอยู่เด้อหิมะเนี่ยก็ได้ งามงาม อยู่ตามหลังคาบ้านสิคะ พี่น้องหลังคาบ้าน คลุมไปด้วยหิมะ เดี๋ยวพาเดินดูนะคะ พี่น้องบรรยากาศงามๆหิมะก็โปรยปลายลงมา รถวิ่งกับบ่มีดอกจ้ะ รถบ่หลายคือบ้านเฮา น่าจะไปทางนี้ใช่ไหม ไปถิ่มขยะ ทิ้งขยะตรง ไอ้ที่เขาจัดให้ทิ้งขยะพวกรีไซเคิล เราไม่ได้ทิ้งหน้าบ้านนะคะ เราต้องไปทิ้งที่เขาทิ้ง ตรง ที่แบบกระดาษกระชวนกระดาษพลาสติกกระชวนพลาสติกแม่จ้ะ ก็เลยต้องย่างลัดหมู่บ้านมานี่ โอ้ข้ามไปฝั่งนึง งามบ่พี่น้องบรรยากาศแม่ โอ้ยมันก็ลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย ดูสิดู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  เหมือนดอกฝ้ายเลยไหม เหมือนนะ เหมือนดอกฝ้ายเลย สวยงามมาก ย่างต้องระวังเด้อค่ะมันลื่น เพราะว่า ใต้หิมะมันจะเป็นน้ำแข็งค่ะ เนี่ย เขาก็ยังลงโปรยปลายลงมา เฮ้ยเนาะ พายุหิมะถล่มพี่น้อง2-3 มื้อแล้ว ยังบ่หยุด ถ้าเป็นวันหยุดนะ ตามถนนตรงนี้มันจะหิมะจะเต็มเลยนะ มันแบบเจ้าหน้าที่ทำงานน้อยไง ที่เขาก็มาเกตถนนไม่ทัน วันหยุด อันนี้มันเป็นวัน จันทร์มันก็เลย โอเคเขาข้ามไปใส่วะ เราต้องเดินไปตรงนี้แน่วีโกได้ <laughs> รถเขาสิจอดให้ยายพรว่าข้ามถนนยายพรบ่ได้ข้าม ยายพรย่าง ข้างนี้ โอ้ยพี่น้อง ที่เนี่ยถ้าเห็นคนเดินมานะ เขาจะจอดรถรอเลยนะให้เราข้ามถนน แต่เราไม่ได้ข้ามค่ะเราไปตรงนี้ คุณชายเราตรงไหนกัน เราจะข้ามตรงนี้ค่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ข้ามมาฝั่งนี้ โอ้ยฝรั่งกับยางเลี้ยวเฮียง ดูหลังคาแต่ละบ้านคลุมด้วยหิมะนะคะ หลังคาคลุมด้วยหิมะค่ะขาวๆ เย็นจ้อยๆ มันจะมีกางเกงเนาะ กางเกงคุณชายเนี่ย เป็นกางเกงกันหิมะยายพรไม่ได้เอามาใส่ โอ้ยอันนั้นตัวนั้นร้อนมากเลย ใส่ได้ ป้าพี่น้องคืองามเจียบางนี้ปกติมันยางได้ได้ถนนบางนี้ ป่านนี้หิมะมันลง มันก็ยางบ่ได้แล้ว นี่โอ้ย <laughs> โน่นคุณชายทิ้งขยะอยู่ตรงนั้น ต้องเดินอ้อมตรงนี้ เดินอ้อมตรงนี้ ก้อนหมักใหญ่หนึ่งหิมะเนี่ย เตะดิเตะไม่นั่นเลยนะมันแข็ง แข็งแข็ง โอ้ยพี่น้อง บรรยากาศสวยงาม ย่างบ่ไก่เด้ย่างประมาณ7 นาที ก็ฮอด เดินเล่นๆ โอเค อัน ตู้ทิมขยะกะขาว ผ่องเป็นหย่องใหญ่ พี่น้อง ตะเว้น สิโพกับบ่โพค่าขี้ฟ้า เขาติดก้อนเมฆอ่ะเขาไม่โผล่ขึ้นมานะ โอเค ดูดิ โปรยปลาย ไป ย่างกลับด้วยบัดนี้ ย่างมาเป็นหมู่เล่าซื่อๆพี่น้องเลย เย็นมืออยู่ด้วยนี่แต่กับบ่ปานใด ไปแล้วค่ะ โอ้ยสวยมากเลยต้นเนี้ย ชอบอ่ะ We go อ๋อ Go straight อ่ะ We go รักฟาร์ม รักฟาร์มอาลาฮัม โอเค Are you cow? You have only in big so. เฮ้ย ต้องข่อยกางเกงสองตัวข่อยก็ยังหนาว คุณชายใส่กางเกงตัวเดียวไหมพี่น้อง ข่อยสองสั่นข่อยก็ยังเย็นอยู่ โอ้มันก็ลงมาโปรยปลายอยู่อย่างเงี้ย โปรยปลายโปรยปลายอยู่ ไปชมวิวสวยๆไปนำกันจ้ะ พุละจัก8 นาทีเนาะ อันนี้ได้6 นาทีแล้วจ้า สวยนะคะ แล้วก็เย็นมือ สวย ดูดิ ครึ่ง ถึงเอวเลยเนี่ย ฮะ Go same อ๋อ Same but different ยังไงวะ We go here. โอเค กลับทางเก่าพี่น้อง กลัวสลัมละ ตรงนี้เขาไม่ได้กวาด คนก็เดิน ข้าม เย็นมือเลยดิ <laughs> เดี๋ยวหลังคานี่มันจะหล่นลงมาแล้วเนี่ย ดูดิ มันจะหล่นลงมาแล้ว